สินค้าขายดีมีคุณภาพ สินค้าที่ใครๆก็ตามหาเล็กไม่มาก แต่กระทัดรัดแน่นอน ได้ ห้า ประตูอีกต่างหาก ราคาไม่แพง รถอะไรไปดูในคลิปครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า สามสองศูนย์ ดี นะครับ รหัส จี ที ตัวนี้นะครับ ก็เป็นซีรีส์สามนะครับ ที่นะครับเพิ่มประตูท้ายขึ้นมานะครับ ก็มีรหัสที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ เป็น สามสองศูนย์ ดี จี ที นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสมบูรณ์นะครับ ตรงด้านหน้าของเจ้า สามสองศูนย์ ดี จี ที คันนี้กันก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นโฉม แอล ซี ไอ M Sport แล้วนะครับ สังเกตนะครับด้านหน้าของเขาไฟหน้าต่างๆเนี่ยกระจังหน้านะครับสไตล์ M Sport นะครับจะไม่เหมือนกับปี สองพันสิบสี่ สิบห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันสี่ สิบห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น แอล ซี ไอ แล้ว สี่ จุดนะครับ กะระยะจอดระยะถอยก็ถือว่าง่ายนะครับ เพราะว่าขนาดไซส์ของเขาเนี่ยไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ตัวนี้ให้ไฟ Daylight คู่หน้ามานะครับ เป็นไฟวงแหวนด้านหน้านะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ สีไฟจะเท่ากันนะครับ จะไม่หม่นหมองหรือสว่างมากจนเกินไปนะครับ ทางคู่หน้านะครับ ตัวนี้ถัดลงมาด้านล่างนะครับ จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ากลมๆมาให้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานส่องสว่างได้ในที่มืดนะครับ ที่อับแสงนะครับ หรือว่าเวลามีหมอกตัวนี้จะทำให้เรานะครับ มีวิสัยทัศน์ในการมองนะครับ ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันสักนิดนึงครับ อย่างที่เกริ่นไปด้านต้นนะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยเป็นโฉม M Sport นะครับ ล้อของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างจากตัว Luxury นะครับ Luxury เนี่ยลายล้อจะเป็นซี่ถี่ๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นก้านคู่นะครับ เป็นก้านคู่สไตล์ M Sport นะครับ ล้อของเขานะครับมาตัวนี้เนี่ยมากับขอบ สิบเก้า นะครับ ยาง สองสองห้าสี่ศูนย์ นี่คือสเปคโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้แก้มเตี้ยจนเกินไปนะครับ เวลาที่มองดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่กระด้างนะครับ ขับขี่ผม confirm ได้เลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยยายางนะครับ ถึงจะดูซีรีส์เล็กหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่กระด้างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขา set up มานะครับ ตัวนี้เนี่ยมีการขับขี่ที่เกาะถนนนะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยังหนาใช้งานได้ดีนะครับ อีกสักปีหนึ่งน่าจะโอเคอยู่ครับนะฮะ แล้วก็โลโก้ M Sport นะครับ คิ้วด้านล่างนะครับ ตรงแก้มด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดเป็นสีดำนะครับ ก็ดูสปอร์ตนะครับ ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างคู่กับกระจกตัวนี้นะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกลายงานะครับ ตัวนี้เวลาอ่าแสดงผลเลี้ยวนะครับ ก็จะโชว์ในจุดที่อับสายตานะครับ กับคนที่อยู่ด้านข้างนะครับ หรือว่ามุมที่เขา ไม่สามารถมองเห็นด้านหน้าของเราได้ตัวนี้เนี่ยให้ Smart Entry มานะครับ Push Start นะครับตัวนี้ก็เป็นแพ็กเกจที่ทาง บี เอ็ม นะครับ set up มาให้นะครับไปดูล้อหลังกันบ้างนะครับล้อหลังนะครับก็เป็นขอบ สิบเก้า เช่นเดียวกันนะฮะซีรีส์ยางเหมือนกันเลยนะครับสองสี่ห้า สี่สิบนะครับขอบ สิบเก้า นะครับมากับยางมิชลินนะครับรถเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็จะสังเกตว่าเวลาเราเปิดนะครับก็สามารถเติมนะครับดีเซล power ตัวนี้ได้นี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับมีคราบนิดหน่อยเดี๋ยวจัดการให้รถเพิ่งมาอย่างที่บอกนะครับสินค้าเราขายดีอยู่แล้วนะครับก็จะสไตล์ต้องรีวิวให้เร็วนะครับไปให้เร็วนะครับด้านหลังนะครับโลโก้ สามสองศูนย์ จี ที นะครับตัว จี ที โลโก้ D นั่นหมายถึงเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้โลโก้ต่างๆสมบูรณ์นะฮะวันนี้ให้กล้องถอยหลังมานะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยนะครับให้มาสี่จุดนะครับท่อจะออกข้างเดียวนะครับแต่เป็นท่อคู่นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะครับตัวตัวที่เป็นไฮไลท์ที่นะครับให้ประตูนะครับแบบด้านหลังมาด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นจะเหมือนแบบฝาท้ายไฟฟ้าหรือเหมือนรถซีดานที่เปิดฝาท้ายมันก็ไม่ใช่นะครับแล้วก็จะเป็นคูเป้เลยก็ไม่ใช่นะครับนี่คือการดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยที่ดูแปลกตานะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับสามารถใส่ของใส่ สัมภาระได้เยอะนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะตัวนี้ก็ใส่ของกระจุกกระจิกแล้วก็ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นโช้คค้ำนะครับตัวนี้บางทีก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นยกขึ้นมาเฉยตัวนี้สามารถค้ำจะวางของจุกจิกจุกจิกแต่ถ้าเป็นเมืองนอกเขาก็จะแบบอารมณ์ประมาณใส่ของไปปิกนิกอะไรประมาณนี้นะฮะแต่เพื่อที่เมืองไทยคงไม่มีใครปิกนิกเพราะมันร้อนนะฮะแล้วก็นี่ฮะฝาท้ายไฟฟ้าครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านหลังกันหน่อยนะฮะตัวนี้ดูได้นะครับสบายใจได้เลยนะครับ สเปคชั่นให้แบบถึงพริกถึงขิงนะครับสเปคชั่นให้แบบละเอียดนะครับเนี่ยให้ดูกันแบบเดิมๆนะครับยังมีคราบฝุ่นเวลาเราล้างเนี่ยตัวนี้ไอ้พวกคราบพวกนี้จะออกไปหมดแต่อย่างที่บอกครับรถเพิ่งเข้ามาตอนนี้ช่างเนี่ยกำลังเร่งผลิตรถกันนะฮะตอนนี้เร่งผลิตรถกันอยู่นะครับยังทำไม่ทันเพราะว่าเราขายดีมากนะครับอย่างที่บอกรถมือสองเนี่ยขายดีมากไอ้ตัวนี้ที่เห็นในกล้องเนี่ยอยากให้เห็นกันเรียวๆนะครับอยากให้เห็นกันเรียวๆเดี๋ยวไปดูโครงสร้างฝั่งคนขับนะครับโครงสร้างฝั่งคนขับกันสักนิดหนึ่งนะฮะให้ดูกันนะครับรถจะมีเขอะๆอยู่บ้างนะครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกครับถ้าเราเอาไปล้างเนี่ยเราเรารีวิวไม่ทันนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าจะจองคิวรอรับกันอยู่นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นไฮไลท์เขาเหมือนกันนะตัวกระจกเนี่ยเขาจะไม่มีขอบนะฮะตัวนี้นะฮะก็จะเป็นแบบเปิดมาปุ๊บตัวนี้ก็จะลงมาได้เลยนะฮะก็ไม่มีขอบไร้ขอบนะครับก็ดูหรูหรานะครับแล้วก็แผงประตูอะไรต่างๆนะครับเป็นสีแดงนะครับอันนี้มาดูโครงสร้างกันหน่อยฮะเพจอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเป็น พลาสติกอะไรสติกเกอร์นะครับที่อยู่ตรงนี้ออกแบบมาพิเศษนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งคนนั่งกันบ้างครับโครงสร้างนะครับเสา A ฝั่ง L นะครับหรือฝั่งคนนั่งนะครับนี่นะฮะ scuff plate นะครับสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับ M Sport นะครับแล้วก็ โครงสร้างนะครับเสา B นะครับตรงนี้เรียกว่าเสา B นะครับไม่มีการชนหนักนะครับประตูแผงประตูเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เป็น คล้ายๆกับผิววัสดุคล้ายๆกับคาร์บอนเคฟลาร์นะครับแต่ว่าเป็นสีที่ออกแบบมาพิเศษนะครับให้เข้ากับตัว M Sport ของเขานะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังสักนิดนึงนะฮะด้านหลังกระจกก็ไร้ขอบกันนี่นะฮะเป็นเบาะหลังนะฮะนี่กระจกไร้ขอบนะครับแล้วก็แผงประตูนะครับยังอยู่ใน ความสมบูรณ์นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยนะฮะตึงๆนะครับเหมือนสาววัย ยี่สิบห้า ปีนะครับนี่นะฮะหนังตึงๆเนี่ยฮะไม่มีเหี่ยวไม่มีย่นไม่มียานนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยว่าเขามีฟังก์ชันอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับด้านหลังก็อย่างที่บอกนั่งได้สบายมากผมเริ่มต้นนะครับตรงด้านหน้านะครับให้ push start มานะครับพวงมาลัยมี multifunction สองข้างนะครับและสามารถที่จะสั่งงานนะครับแบบคล้ายๆแบบกึ่ง mouse control นะครับก็สามารถที่จะปรับได้ง่ายนะครับพวงมาลัยสามก้านแบบ M Sport นะครับเกียร์ Paddle Shift นะครับให้เกียร์ Paddle Shift มานะครับใบปัดน้ำฝนใบควบคุมนะครับใช้งานง่ายฟังก์ชันต่างๆและพวงมาลัยนะครับแตรอะไรต่างๆนะครับโลโก้ออกแบบได้สวยนะครับช่องแอร์ก็ยังคงความเป็น ตระกูลแบบสไตล์พวกนะครับตระกูล F นะครับตระกูล G นะครับเนี่ยนะฮะรหัสเขานะฮะพวก เอฟ สามสิบ นะครับ จี สามสิบ อะไรก็ช่องแอร์ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนะครับแล้วก็มีกล้องหลังอันนี้กล้องหลังนะครับแล้วก็มี Bird Eye View นะครับมีโหมดนะครับปรับการขับขี่นะครับได้ถึงสี่โหมดก็จะมีโหมดนะครับ Eco Pro นะครับมีโหมด Comfort นะครับแล้วก็ Sport Sport Plus ด้วยนะฮะ Sport Plus เนี่ยเขาจะตัดระบบลื่นไหลออกไปนะครับพูดง่ายนะฮะก็ทำให้ขับขี่สนุกนะครับแล้วก็แอร์ฟังก์ชันอะไรต่างๆคันนี้เนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นแล้วกันนะฮะเบื้องต้นตัวนี้เนี่ยแอร์วิทยุอะไรต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นวิทยุดังนะครับก็นี่ก็คือที่สุดและช่วงล่างดีขับขี่พร้อมนะครับเรา warranty หลังการขายให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูหัวใจหลักนะครับห้องเครื่องนะครับไปดูครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับโครงสร้างหลักกันก่อนนะครับโครงสร้างหลักไปครับนี่เริ่มต้นด้วยอ่าคันหน้าแล้วก็เลขตัวถังนะครับเลขตัวถังตัวนี้นะครับก็เป็นอ่าเลขเดิมอะไรเดิมนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่นะครับเนี่ยเราดูรถสวยๆมาดูง่ายนะครับพวกนี้เนี่ยคือเขาเรียก คิว ซี นะครับจากอ่าเยอรมันเนี่ยเขาจะติ๊ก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 ไว้นะฮะนะฮะเนี่ยนะฮะจะมี คิว ซี แบบนี้สบายใจได้เลยนะฮะไม่มีการชนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ชนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสบายใจได้ครับเบ้าโช้คอะไรต่างๆนะครับสีอันนี้เนี่ยยังไม่ได้ล้างครับเวลาล้างเนี่ยเดี๋ยวบอกกันก่อนนะเวลาที่มีสีหลุดสีลอกมากเนี่ยนะฮะตัวเนี้ยก็จะเป็นธรรมดาเพราะว่าเราใช้น้ำยาเนี่ยนะฮะเราใช้น้ำยานะครับล้างนะก็อาจจะมีนะฮะเพราะว่าอันนี้เนี่ยอายุรถก็ถือว่าผ่านมาใช้งานมาระดับหนึ่งแต่ถ้าให้ดูเดิมๆก่อนเหมือนพูดง่ายๆถ้าเกิดดูพระเนี่ยพระที่ยังไม่ได้ขัดเนี่ยหรือว่าอารมณ์ประมาณว่าเนี่ยของเก่าที่ยังไม่ได้มาขัดมาเจียระไนเนี่ยนะฮะก็จะให้ดูกันแบบเดิมๆแบบนี้นะครับมอคอะไรเรายังอยู่ครบนะครับเพราะตอนเนี้ยคือเรายังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นสติกเกอร์บอกอ่าน้ำยาแอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่นะครับตัวนี้ครบนะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับรูคมนะครับตัวนี้แล้วก็เครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับเป็น Twin Power Turbo โบนี่เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ อาการอย่างเงี้ยคือเดินเครื่องเนี่ยเดินเงียบนะครับ เสียงดีนะครับ ไม่มีสั่นนะครับเนี่ยถือว่าโอเคเลย การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ย stable มากๆนะครับ แล้วก็คันชักอะไรต่างๆเนี่ยเราตรวจสอบเบื้องต้นหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยคันชักอะไรต่างๆ ช่วงล่างช่วงล่างนะครับ เราตรวจเช็คระบบไฟระบบน้ำระบบแอร์ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ยังรับประกันด้วยตัวนี้ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ ก็ไปกันอย่างเร็วๆนะครับทาง YouTube นะฮะท่านที่ดูคลิปแบบรวมของผมนะ แล้วก็เข้าไปดูว่าบางท่านเนี่ยคันนั้นเจาะคันนี้เจาะลึกเนี่ยฮะวันนี้ผมเอามาเจาะลึกให้นะครับ กับ สามสองศูนย์ ดี จี ที ปี สิบเก้า LCI คันนี้นะครับ ที่ A Premium Motor นะครับวันนี้นะครับ ราคานะครับพิเศษสุดๆนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ เดือนตุลาคมเนี่ยขายกันอยู่ประมาณสักล้านต้นๆล้านล้านสามนะครับ ปีประมาณเดือนตุลาปีที่แล้ว วันนี้นะครับ ราคาเนี่ยลงมาจับต้องได้แล้วนะครับ ใครที่รออยู่นะครับ ที่จับจับจ้องจ้องเงอะเงอะงะงะดูอยู่นะครับ ปีที่แล้วยังคิดว่าราคาสูงไปวันนี้รีบเลยนะฮะ ผมบอกแล้วนะครับ ถ้าคุณมัวแต่กดไลค์นะฮะ หรือมัวแต่คอมเมนต์ช้าไม่ยอมโอน คันนี้หลุดไปให้คนอื่นไปแน่นอนครับ ฟังราคาดีๆครับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขายราคานี้เลยนะครับ ที่ AB Premium Motor นะครับ เรารับประกันหลังการขายนะครับ อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งปีนะครับ หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อไปสบายใจได้นะครับ แล้วก็เราส่งไปทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งพัน คันนะครับ เพราะปีที่แล้วส่งเยอะมากนะครับ ปีนี้ตัวเลขนะครับ จะแตะไปถึง สามพัน คันอยู่แล้วครับ เป็นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อที่ AB Premium Motor นะครับ สบายใจได้ครับ เพราะเราส่งไปทั่วประเทศและเรารีวิวแบบคมชัดลึกไปครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.